สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ เป็นประจำเหมือนเช่นเคย เราอยู่กันที่เดิมครับ เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถสไตล์ครอบครัว 7 ที่นั่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นั่นคือเจ้า Isuzu MU-X 3.0 DVD Auto ขับ 2 นะครับ นี่ครับ สีขาวที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เลยนะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสำหรับคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีตัว rack หลังคาให้ด้วย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะครับ ขับ 2 นะครับ ใครกำลังหารุ่นนี้อยู่บ้างนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้เลยสำหรับตัว Isuzu MU-X โฉมปี 2016.17 นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น projector lens ไฟ Daytime LED คู่กับไฟตัดหมอกกระจังหน้าเป็นโครเมียม โลโก้ Isuzu โครเมียม ตัวรถเป็นสีขาวมุก ตัดด้วยสีเทาบริเวณกันชนหน้าครับ สวยงามเลย นี่ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ออกใหม่ป้ายแดงก็ราคาอยู่ที่ 1,364,000 บาท ยังไม่รวมค่าสีที่เป็นสีขาวมุกต้องเพิ่มเงินนะครับ วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ ใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ซ้ายขวาโครงสร้างเดิมๆเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับคันนี้ ใครกำลังมองหาเครื่อง 3,000 ดีเซลขับ 2 เอาไว้ใช้งาน รถครอบครัว 7 ที่นั่งครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ 18 นิ้วนะครับบันไดข้างเป็น two-tone ดำตัดด้วยเทา กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลย มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับแต่บนหลังคาก็จะมี rack หลังคาให้ด้วยใส่มาให้แล้วนะครับ ตัว rack หลังคาด้านบนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สีขาวมุกด้วยนะครับ แล้วก็ได้เครื่อง 3,000 ด้วยออโต้ขับ 2 ด้วยนะครับ หายากครับรุ่นนี้ ราคาเหลือเพียงแค่ 659,000 บาท จากราคาป้ายแดง 1,364,000 นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะดิสเบรกได้ 4 ล้อนะครับ หน้าหลังนะครับเขาใส่ดิสเบรกมาให้ 4 ล้อเลยหน้าหลัง ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ diffusion ด้านหลังก็จะเป็นสีเทานะครับ เหมือนตัวกันชนหน้าเลยนะครับ ตัวรับสัญญาณด้านบนหลังคาก็จะเป็นแบบครีบฉลามแล้วหรือ shark fin นี่ครับ แล้วก็ได้ตัว rack หลังคาด้านบนเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ จากเจ้าของเดิมที่ติดตั้งมาให้นะครับ เราก็ใส่ให้ไปเลยนะไม่ถอดออกเผื่อลูกค้าเอาไปบรรทุกขนของขนสัมภาระด้านบนเป็นแบบ adventure ขนกระเป๋าเดินทางต่างๆ ได้นะครับ ด้านบนนะฮะด้านหลังก็จะมีกล้องถอยให้นะครับ เป็นกล้องที่ติดตั้งเดิมมาจากโรงงานนะครับ คิ้วโครเมียมเดิมโรงงานโลโก้ต่างๆ อยู่ครบนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโลโก้ MU-X โครเมียม ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นโลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมครับ นี่ครับ diffusion ด้านหลังก็จะเป็นสีเทานะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟถอยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ซ้ายขวานะฮะกระจกบานหลังก็เป็นตัวไล่ฝ้านะครับ กระจกโคดเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมนี่ครับกระจกโคดเดิมโรงงาน แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 LED นะครับ ตัวรับสัญญาณ shark fin นะครับ แหลกหลังคานะครับ กล้องมองหลัง ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากของเดิมโรงงานเลยนะครับ ฝาท้ายก็ นี่ครับเปิดได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ของคันนี้รู้สึกว่าเขาจะใส่ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะ นี่ครับ นี่ครับ ปลดล็อกฝาท้ายอ๋อโอเคครับ เป็นฝาท้ายเปิดธรรมดานะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมด้านหลังนะฮะ ก็เป็นล็อกปิดเปิดเลยนะครับ นี่ครับน็อตเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยมีการถอดนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายปกตินะครับ ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะคันนี้นะครับนี่ฮะ ฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับ มีปุ่มปลดล็อกนะครับนี่ครับครบเลยนะฮะ มีกล่องใส่ของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ รถเหลือปรับสภาพทำความสะอาดนะครับ เหลือสปาเก็บงานนะครับคุณผู้ชมเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้เลยนะครับนี่ครับ กล่องเครื่องไม้เครื่องมือนะครับบล็อกขันต่างๆนะครับ อยู่ครบเลย นะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์เพดานนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะฮะระบบแอร์เป็นแอร์เพดานแล้วก็มีจอเพดานให้ด้วยนะครับ ดูหนังฟังเพลง Entertainment ครบครันเลยนะครับ นี่ครับน็อตเดิมๆนะ ไม่เคยมีการถอดนะครับ มั่นใจเลยว่าฝาท้ายเดิมไม่เคยมีการถอดนะ ฝาท้ายก็เป็นแบบกดเปิด manual เดิมโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ นี่ครับ สวยงามคันนี้นะฮะ ผมให้ดูรอบคันกันล้อแม็กดิสเบรก4ล้อนะฮะล้อแม็กจะเป็นร่องเทาปัดเงานะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ ซีรีส์ยางนะครับ ผมดูก่อนซีรีส์ยางใส่มาที่ 265/65 R17 นะครับแม็ก17 นิ้วนะครับคุณผู้ชม แม็ก17 นิ้วนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ rack หลังคา ใส่มาให้ครบเลยบันไดข้างก็จะเป็นพื้นดำตัดด้วยคิ้วสีเทากุญแจเป็น keyless นะแบบ Smart Entry มีปุ่มปลดล็อก นี่ครับกุญแจเป็น keyless นะครับคุณผู้ชมนี่ครับมีปุ่มปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับมีเซ็นเซอร์ นะสามารถสอดมือก็ปลดล็อกได้เลยนะฮะกุญแจติดตัวไว้ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้ใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ เจ้า Isuzu MU-X นะฮะเป็นรุ่น 3.0 DVD Auto ขับ 2 เครื่องดีเซล นะครับก็เป็นรถสไตล์ PPV 7 ที่นั่งที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็เครื่อง 3,000 ค่อนข้างหายากนะครับ โฉมปี 2016 นะครับ ดูภายนอกกันไปแล้วไปดูภายในกันต่อครับ นี่ครับ เดี๋ยวสปาเก็บงานสวยกริบแน่นอนคันนี้นะครับคุณผู้ชม ภายในมาดูกันครับฝั่งคนขับ เริ่มต้นที่ฝั่งคนขับเลยนะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง นะครับ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับโฉมปี 2016 ก็จะมี scuff plate ที่เป็นไฟ นะครับนี่ครับเป็นตัวหนังสือเป็นไฟนะครับ คำว่า MU-X อยู่นะครับเป็นไฟสีฟ้าๆนะครับพวงมาลัยแน่นอนครับเป็น multifunction นะครับมี cruise control ให้ครบเลย นี่ครับ multifunction cruise control ครบแล้วก็ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ Lineartronic นะครับรุ่นนี้นะครับตัวแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้แล้วนะครับเป็นดิจิตอลออโต้หน้าจอ DVD กล้องมองหลังนะครับมาครบเลยแล้วก็ปุ่ม Engine Start นะครับ กุญแจเป็น keyless แน่นอนก็ต้องมีพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับ ภายในคอนโซลตกแต่งไปด้วยสีดำ นะครับเน้นความสปอร์ตนะครับสีดำตัดกับสีขาวมุกได้ลงตัวมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้มีตัว Traction Control นะครับการลื่นไถลนะครับ Mode of Idling มีให้กระจกมองข้างก็พับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า นะครับกระจก4บานไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ออโต้1บานฝั่งคนขับ central lock มีให้บุหนังนะครับ แปะด้วยคิ้วสีดำ black gloss ดำเงานะครับแล้วก็โค้ดต่างๆ กระจกเดิมโรงงานหมดนะครับ สติกเกอร์นะครับความดันลมยางนะครับที่แปะจากศูนย์อยู่ครบหมดเลย นะครับแล้วก็น็อตกาบประตูต่างๆ ก็เดิมหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับน็อตกาบประตูเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับน็อตกาบประตูเดิมๆนะฮะรถสวย นะครับก็รับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับนี่ครับไฟ scuff plate มีให้ 4 บานประตูนะครับจะมีไฟแบบนี้ให้ครบเลยนะฮะ2016 เบาะภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับนี่ครับเบาะหนังดำ3แถวแบบ 7 ที่นั่งนะครับ ด้านหลังนี่ครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ราวหรือแอร์เพดานเรียบร้อยแล้วนะครับมีจอเพดานเอาไว้ ดูหนังฟังเพลงนะครับตรงนี้เปิดได้นะครับจอนี่ครับ มีจอเพดานแล้วก็มีตัวลำโพงที่เป็นตัว tweeter ที่เป็น Live Surround Sound นะครับซ้ายขวาให้เสียงที่ surround รอบคัน เอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับก็ถือว่าได้ตัวลำโพง tweeter มาพร้อมเลยนะครับเป็นแบบ surround รอบคัน ให้2ตัวบนเพดานแล้วก็ระบบแอร์เพดานจอ DVD เพดานใส่มาให้ครบเลย เรียกว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานมากๆเหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวนะครับเป็นรถที่ใช้งานดีนะครับเครื่อง 3,000 ดีเซล นะ กำลังเหลือๆแล้วก็ช่วงล่างนิ่มนวลสำหรับตัว ISUZU MU-X ภายในก็สปอร์ตหรูหรา ออปชั่นต่างๆก็ถือว่าให้มาครบครันเลยทีเดียวเพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถติดตั้งมาเดิมจากโรงงานด้วยนี่คือเลนกล้องนะครับผม นะครับนี่คือกระจกมองหลังไม่มาตัดแสงนะครับแล้วก็มีกล้องฝั่งซ้ายเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยกล้องบันทึกหน้ารถจะติดตรงบริเวณฝั่งซ้ายของกระจกมองหลังนะครับ นี่ครับเขาแถมมาให้ออปชันตัวนี้นะครับเดิม นี่นะฮะเพราะว่าไม่ได้เจาะหลังคานะหลังคาเดิมๆเลยครับเป็นแบบหนีบนะครับเป็น rack แบบใช้หนีบนะฮะ ไม่ได้เจาะหลังคานะครับ หนีบกับตัวราวหลังคานะครับผมนี่ครับหลังคาเดิม สวยๆเลย นี่ครับรถเข้าใหม่วันนี้นะฮะคุณผู้ชม 3.0 DVD Auto นะครับ 2016.17 ราคาเหลือเพียง 659,000 จากราคา 1,364,000 บาท นะครับสวยพร้อมใช้งานนะครับคุณผู้ชม ใครสนใจคันนี้นะครับก็รีบ แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะรถสวยมาไวไปไวสำหรับตัว ISUZU MU-X สีขาวมุกด้วยนะครับได้เครื่อง 3,000 ด้วย แล้วก็ขับ2นะครับ 3,000 ขับ 2 หายากนะครับคุณผู้ชม นะฮะก็เรียนเชิญนะครับใครต้องการจะเข้ามาดูรถจริงก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับที่เสรีไทย ซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับรบกวน add ไลน์นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม นะครับกรณี รถคันนี้นะครับว่าติดจองหรือยังจะได้ไม่มีการเสียเวลานะครับสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาไกล จากต่างจังหวัดรบกวนโทรถามก่อนนะครับหรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามก่อนว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมติดจองหรือยังนะฮะ เพราะท่านเดินทางมาไกลอาจจะเสียเวลาได้นะครับ หรือไม่ก็ต้องจองล็อกรถไว้นะครับคุณผู้ชม นะครับเราการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ จองล็อกรถจริงมาทดลองขับมาเห็นรถจริงไม่ชอบไม่ถูกใจเราคืนมัดจำนะครับเต็มเลยไม่มีการยึดมัดจำลูกค้านะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับมีเครดิตจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคุณผู้ชมจัดไม่ผ่านเราคืนมัดจำเช่นกันนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยนะฮะตามสโลแกนเลย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับรถสวยๆใครๆก็อยากได้ ยิ่งเป็นรุ่นที่หายากนะครับค่อนข้าง ลูกค้าสนใจเยอะนะครับนี่ครับคอนโซลสวยเลยเนียบเนียนกริบครับคุณผู้ชม นี่ครับบริเวณกรอบช่องแอร์ต่างๆก็จะเป็นดำเงา black gloss นะครับคุณผู้ชมดำเงา black gloss นี่ครับ นี่ครับ book service ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับหนาๆเลยครับคุณผู้ชม เบาะสวยๆเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ1ตัวนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บซิลเดิมโรงงานก็อยู่ครบหมดนะฮะดึงดูได้เลยทุกจุดนะฮะเรียกว่า รับประกันโครงสร้างเดิมนะครับนี่ฮะสวยๆเลยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆหมด เนี่ยดึงดูได้เลยครับคุณผู้ชมรับประกันโครงสร้างเดิมนะครับ นี่ครับผ่าท้ายเมื่อสักครู่ดูแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ใช้ไปแล้วกี่กิโลเมตรสำหรับเจ้า ISUZU MU-X 3.0 DVD AUTO 2016.17 กับค่าตัว 659,000 บาท 659 นะครับคันนี้ จากราคาป้ายแดง 1,364,000 บาท นะวันนี้เหลือ 659 เลขไมล์เท่าไหร่มาดูกันครับคุณผู้ชม เบาะไฟฟ้านะครับนี่ครับปรับได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเบาะไฟฟ้าปรับได้นะครับ ปรับพนักพิงได้หมดนะครับ นี่ฮะ ปรับเดินหน้าปรับถอยหลังปรับเอนนะครับ มาสตาร์ทรถดูกันนะครับคุณผู้ชมนะครับเข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้ว ก็เหยียบเบรกนะครับแล้วกด push start ได้เลยนะครับคุณผู้ชม หนึ่งครั้ง เนี่ยเราจะมีสัญญาณเตือนนะครับรถสตาร์ท นี่ฮะ ระบบแอร์นะครับก็เป็นแอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม แสดงผลเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะครับตรงนี้หน้าปัดตรงนี้นะครับเป็นดิจิตอลแล้ว นี่ครับคุณผู้ชม รถสวย นะครับ เลขไมล์แท้เดิมนะครับวิ่งไป 230,000 โลนะครับ เลขไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์นะครับไมล์ตรงเช็คศูนย์นะครับ นี่ครับ multifunction มี cruise control นะครับมี cruise control พวงมาลัยนะครับเชื่อมต่อรับโทรศัพท์ได้นะครับคุณผู้ชม รถใหญ่นะไมล์200,000ถือว่าธรรมดาครับเครื่องดีเซลนี่ครับอันนี้เป็นตัวกล้องนะครับกำลังชาร์จทำงานอยู่นะครับ ไฟส่องสว่างด้านในนะครับ สี warm ที่ใส่แว่นตาครบ นะครับที่บังแดดต่างๆครบคอนโซลสวยนะครับเบรกมือ manual เกียร์ออโต้แบบอิเล็กทรอนิกส์มี shift lock นะครับแอร์ออโต้นะครับ นี่ครับแล้วก็กล้องมองหลัง นี่ครับกล้องถอยนะครับติดครบภาพคมชัด นี่ฮะคุณผู้ชม รถสวยพร้อมใช้งานนะครับปรับทิปได้นะครับนี่ครับ แรงนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ trip A trip B นะครับไมล์ก็วิ่งไป 203,000นะครับคุณผู้ชม ไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์นะครับคันนี้ นี่ครับด้านหลัง สวยๆเลยนะฮะกุญแจก็เป็น keyless แบบนี้นะครับคุณผู้ชมกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะฮะ นี่ครับกุญแจเป็นแบบนี้ เครื่อง 3,000 นะครับใช้งานดีคันนี้ นะครับกระจกเป็นออโต้นะครับฝั่งคนขับ1ตัว1ข้างนะครับที่เหลือก็เป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติ นี่ครับฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับ ออโต้ one touch ขึ้นลงนะครับ one touch ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนนะครับคุณผู้ชม 659,000 บาทนะครับจาก1.3 ล้านนะครับน่าใช้งานนะครับ ISUZU MU-X 3.0 DVD Auto ขับเคลื่อน2ล้อด้วยนะครับ สีขาวมุกด้วยคันนี้นะฮะภายในดำ รถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันครับใครสนใจก็ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะเครื่องเล่นกันจะเป็น นี่ครับมีเดียต่างๆก็จะมี iPod HDMI Bluetooth AUX USB แผ่นดิส AM FM นะครับเครื่องเสียง นี่ครับแบรนด์ AM FM นี่ครับ พวงมาลัยก็สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับคุณผู้ชม เราสามารถเลือก track เลือก channel ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ น่าใช้งานมากๆสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้นะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำสามารถดึงมาได้กรอบ ช่องแอร์จะเป็นดำเงาหมดเลยรถสวยครับคันนี้มือจับต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอก ครบเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์คิ้วโครเมียม กระจังหน้าเป็นโครเมียมคิ้วโครเมียมไฟตัดหมอก ไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ เครื่อง 3,000 ดีเซลออโต้ขับ 2 เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกัน นี่ครับเวลาเราปิดไฟหน้านะครับไฟ daytime ก็จะทำงานนะครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูเปิดฝาถังให้ดูกันนะครับ ผมดูรอบคันสักรอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ สวยงามนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานิสสันเทียน่ารุ่นนี้เป็นตัวท็อปเลยนะเข้ามาใหม่1คันครับนี่ครับนิสสันเทียน่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆครับคุณผู้ชมออกใหม่ป้ายแดงนี่ล้านกว่านะครับราคาเหลือ 200,000 ต้นๆนะครับตัว 250 XV V6 ด้วยนะครับเป็น Xtronic CVT สีขาวมุกคันนี้เดี๋ยวติดตามรีวิวถัดไปจะมีรีวิวนิสสันเทียน่าคันนี้นะครับปี 2010 นะครับคุณผู้ชมราคา2ต้นๆเองน่าใช้งานมากๆภายในโอ้โหหรูหรามากเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เรามาที่คันนี้กันต่อนะครับ นี่ครับ เจ้า ISUZU MU-X นะครับนี่ครับไฟหน้านะครับก็จะมีไฟ daytime นะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับผม แล้วครับเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เครื่องยนต์ก็ทำงานอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับเดินรอบปกติเลยนะครับนี่ฮะ ทำงานปกติเลยนะครับคุณผู้ชมคอมแอร์ต่างๆก็ตัดปกติเลย นะครับคานหน้าเดิมโครงสร้างเดิมๆครับ นะฮะเพจเดิมโรงงานนะครับเพจเดิมโรงงาน นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนต่างๆสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลย เครื่องยนต์เป็น DDI นะครับ 3,000 ดีเซล นะครับปี 2016 นะครับจดใช้งานปี 17 ครับเครื่อง 3,000 ออโต้ขับ 2ขออนุญาต ดับเครื่องนิดนึงนะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นะฮะเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดทำการทุกวัน นะสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะฮะ นี่ครับ 3.0 DVD นะครับออโต้ขับ 2 659,000 บาทนะครับจากราคา1,364,000 บาท เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้สนใจนะครับก็สามารถขอข้อมูลหรือว่า add ไลน์เพิ่มเติมได้เลยนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยมีบริการส่งรถด้วยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้นะครับเตรียมเอกสารแล้วก็พูดคุยเรื่องของการจัดไฟแนนซ์กันต่อได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สนใจคันนี้นะครับเพิ่มเติมอย่างไรรีบแจ้งเข้ามารถเข้ามาใหม่มาไวติดจองไวนะครับการันตีโครงสร้างมี warranty หลังการขายให้อีก90 วัน 3 เดือนดูแล service ฟรีให้อีก 1 ปีนะครับบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีรับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อนะครับปรับสภาพตาม การใช้งานทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราทำการสปาปรับสภาพต่อนะครับไฟหน้านี่ขัดใสเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สนใจติดต่อด่วน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ